กี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม มีการเห็นชอบกู้ยืมเงินเสริมสภาพคล่องอสคค่ะ คลังค้ำประกัน 400 ล้านบาท 3 ปี เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมค่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันนะคะ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบค่ะ การกู้ยืมเงิน เบิกเกินบัญชีเพื่อสำรองเผื่อสภาพคล่องทางการเงิน ขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสคโดยให้กระทรวงการคลังค้ำประกันจำนวน 400 ล้านบาทระยะเวลา 3 ปี ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอ ซึ่งเป็นผลมาจากยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นมช่วงปี 2568 ไม่เป็นไปตามเป้าหมายค่ะ
ซึ่งประกอบกับต้นทุนด้านการผลิตนะคะมีการปรับตัวสูงขึ้นทางอสคค่ะจึงจำเป็นต้องรับซื้อน้ำนมดิบจากเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมเพิ่มเติมอีกเฉลี่ยวันละ55ตันซึ่งจากเดิมนะคะอยู่ที่วันละ367ตันเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเพิ่มขึ้นทำให้ผลประกอบการของอสคค่ะขาดทุนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องซึ่งจากข้อมูลพบว่าตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 จนมาถึงกันยายน 2568 มีการดำเนินงานที่ขาดทุนสะสมเป็นจำนวน 403 ล้านบาทค่ะ
ค่ะซึ่งคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะนะคะได้บรรจุแผนการกู้ยืมเงินเบิกเกินบัญชีวงเงิน 400 ล้านบาทดังกล่าวไว้ในแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ 2569 แล้วค่ะซึ่งทางครม.ก็มีมติอนุมัติแผนการบริหารหนี้สาธารณะดังกล่าวแล้วเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2568 โดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมถึงทางองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าอสคนำความเห็นของสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ กระทรวงการคลัง สำนักงบประมาณ และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ไปพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม และผู้ประกอบกิจการในอุตสาหกรรมโคนม โดยอาจร่วมกับกระทรวงพาณิชย์หรือว่าภาคเอกชนนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการตลาดและลดต้นทุนการผลิตน้ำนมภายในประเทศอย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ
ผู้เลี้ยงโคนมนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ที่ทำให้น้องๆนักเรียนนะคะที่อยู่ตามโรงเรียนต่างๆนะคะได้มีน้ำนมได้ดื่มกินนะคะอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการที่จะมาช่วยในเรื่องของทำยังไงให้น้ำนมเนี่ยไม่ค้างสต็อกนั่นเองนะคะ
ค่ะ